สถาปนาตัวเองเป็นครูโอเคขอบคุณเมนีมากๆถ้าครูตี๋มาตั้งแค่ ไอ้ไอ้ไอ้ตี๋สอนตอกหีเนื้อออกมันก็ไม่ได้นึกออกไหมก็กลายเป็นครูตี๋สอนจีบสาวอ้าวมันดู สุภาพกว่าแล้วก็ดูน่าติดตามกว่าปะแล้วปัจจุบันแบรนด์นี้มันก็แข็งไปแล้วกูจะไปเปลี่ยนเป็นตี๋ตอกหีก็ไม่ได้นึกออกไหม ต้องตั้งตัวเองเป็นครูเอาครูตี๋จะบอกงี้ สำหรับในบริบทของไทยอะนะ ตั้งชื่อธรรมดา ตัวเองไปนะตี๋สอนจีบสาว มึงเป็นใครวะ ไม่แน่ใจทำไมกูต้องฟังมึงเริ่มจากศูนย์ ครูตี๋สอนจีบสาว เริ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ๋อเฮียเป็นครูเว้ยอ่านปุ๊บเป็นครูน่าจะสอนกูได้ฟังหน่อยดิ อ๋อเรียกสักพักหนึ่งครูตี๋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 สอนจีบสาวครูตี๋สอนจีบสาวจำได้ละ เริ่มจากครูชีวิตมันง่ายกว่าเยอะ โอเคบางคนก็อาจจะตั้งเป็นโค้ชก็ได้ ตั้งเป็นอะไรไม่รู้ภาษาสมัยใหม่ นะโค้ชครูก็เวลเดียวกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ครูมันจะต้องพูดครูมันดูถ้าพูดตรงๆนะภาษามันดูเสลอกว่า แต่ตรงนี้แหละที่มันทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าตั้งเรากล้าเสลอเราได้ก่อนด้านได้ไอโอนะนึกออกไหม แต่ถ้าตั้งเป็น พระ หรืออาจารย์เริ่มต้นที่เจ็ดสิบคืออันนี้เข้าใจนะ ทั้งพระบาทหลวงไม่รู้แหละผู้นำหรือนักบวชในศาสนาของตัวเองอะ ถ้ากล้าตั้งชื่อตรงนั้นอะ เริ่มต้นที่เจ็ดสิบ เอามาตั้งชื่อหมอเริ่มต้นเจ็ดสิบเลย หมอจุดๆรักษาสิวเริ่มต้นเจ็ดสิบอะคนเชื่อมั่นแล้วเจ็ดสิบไม่ต้องเริ่มต้นศูนย์ระหว่างสมมตินะคนชื่อที ทีรักษาสิว กับหมอทีรักษาสิว เฮียคนละเวลป่ะนั่นเลยคือเหตุผลมันเกี่ยวกับเรื่องการตลาดการสร้างตัวตนและการ ทำให้มีชื่อเสียงและ personal branding ด้วย ถ้าครูตี๋มานั่งแบบตี๋ต่อหีมันก็ไม่ได้นึกออกไหม หรือแบบตี๋สอนจีบสาวเดียวก็ไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ตกผลึกตรงนี้ได้ ซึ่งครูตี๋บอกว่าครูตี๋จะตกผลึกเรื่องนี้แล้ว แล้วไม่ได้คิดไปเองเราเห็นอยู่หลักฐานนะจะบอกว่าคิดไปเองได้ไง สอนลูกศิษย์ก็ปั้นช่องมาได้ตั้งหลายคนละ บางคนล้านฝาแม่งแซงครูตี๋ไปแล้วนะ เมื่อ เราเข้าใจตรงนี้เราจะสร้างธุรกิจ ตัวตนและ personal branding มีตัวตนขึ้นมาได้ ไม่ต้องแข่งราคาคนอื่น อ๋อยุคนี้ต้องบอกอย่างนี้นะถ้าเราสร้างตัวตนไม่เป็นอ่ะเราจะแค่เป็นคนเพนๆทั่วไป ค่าจ้างก็ต่ำแรงงานก็ต่ำ ขายของก็ต้องแข่งราคาถูกตัดราคาไม่ลดราคาก็ขายไม่ได้ สร้างตัวตนให้ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการของเรา แล้วเราว่าราคาเท่าไหร่ เขาจ่ายหมดในนามของเราลูกค้าเราจ่ายหมดในนามของครูตี๋คือลูกศิษย์จ่าย จ่ายบิลหนึ่งสองหมื่นบิลหนึ่งสามหมื่นซื้อคอร์สทีขอห้าคอร์สบางคนซัดแปดคอร์สมี คอร์สหนึ่งครูตี๋ก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะคอร์สหนึ่งเก้าพันเก้าคอร์สหนึ่งห้าพันเก้าคอร์สหนึ่งสี่พันห้า สี่พันห้า พันเก้า คอร์สผู้หญิงห้าพันเก้าคอร์ส คอร์สสอนธุรกิจอะ TikTok แปดพันเก้า คอร์สสอนการขายนู่นนี่นั่นอีก หมื่นสองพันห้าร้อย สอนทำคอนเทนต์ หมื่นสองพันห้าร้อย กูหมื่นกว่าหมดเดี๋ยวก็ชาร์จเพิ่มขึ้นอีก ครูตี๋ต้องแข่งกับใครไหมถ้าสร้างตัวตนเสร็จ มีลูกศิษย์ฉันที่อยู่ในวงการของฉันซื้อของฉัน เก็ตปะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อก็ไปลุยต่อในคอร์สครูตี๋สอนทำคอร์ส ซัดตรงๆไปเลยอยากทำธุรกิจแบบนี้แพ็กเกจข้อมูลในหัวของเรา ว่างี้แพ็กเกจข้อมูลในหัวของเราที่เราเห็นว่าแม่งไร้ค่าแต่จริงๆแล้วมันสร้างเงินล้านหรือสร้างเงินสิบล้านได้อย่าให้มันเสียประโยชน์ ไปเปล่าๆหรือหายไปพร้อมกับเราจงเอาออกมาสอนโลกนี้และขยับโลกนี้ไปข้างหน้าอีกสักหน่อยนึงทำให้ชีวิตของคนที่ติดตามหรือลูกศิษย์ของเราขยับขึ้นไปอีกสักหน่อยเป็นผู้นำทางความคิดเขาสักหน่อย บางทีเราพูดข้างๆมันไม่มีค่าเราพูดกับคนที่ใช่จริงๆมันมีค่าแล้วเขาพร้อมจ่ายเงิน ราคาปัจจุบันที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต้องการสมัครคลิกลิงก์ ไลน์ แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สครูตี๋สอนทำคอร์ส โอนชำระ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เข้าเรียนได้ทันทีสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับมันผลิตเงินได้จริงๆแล้วง่ายๆดูขั้นตอนนะ ชีวิตมันจะง่ายจักรวาลมันจะง่ายเข้าข้างเราอย่างนี้นะ เมื่อเราสมัคร ฟังให้ดีนะ มันจะมีคนทักเข้ามาปุ๊บ ต้องการสมัครอันนี้ ส่งเลขบัญชีโอนแล้วเราแอดเข้ากลุ่มเรียน ง่ายๆเท่านั้นเลย ขั้นตอนไหนเราทักเข้ามาเราจะเห็นว่าทักแบบนี้โอนตังแบบนี้แล้วเข้าแบบนี้เงินจะเข้าเราง่ายๆแบบนั้นแค่เรียนในคอร์สนั้นนะ get ปะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็น สมองครูตี๋ทั้งหมดใส่ไปในคอร์สนั้นเราเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยอุปกรณ์อุปกรณ์หลายๆอย่างและ mindset การตั้งหัวข้อ รวมถึงต้องบอกอย่างนี้ มีวิธีปั่นทัวร์ให้ละเอียดด้วยนะ ถ้าดูของจริงก็ย้อนกลับไปดูตอนสักปี ไปปียี่สิบสาม กูปั่นยับอะไม่ต้องเคี้ยวเลยอะ เท่านี้แหละลุยเล่นกับทัวร์ให้สนุกมันมีวิธีของมัน จะดึงเข้ามาเพิ่มก็ได้คราวที่แล้วรู้สึกจะยี่สิบล้านมั้งยี่สิบล้านคนที่เห็นจะเอาประมาณนั้นอย่างน้อยอาจารย์ทำได้เท่านั้นเราทำได้สักครึ่งหนึ่งหรือเท่ากับอาจารย์ก็เจ๋งไม่น้อยแล้วนะหาเงินได้เยอะนะ เก็ตยังอ่ะเท่านี้ละ